สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวเพจของทาง Bravo Trade Academy ทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้นะคะมาพบกับมุมมองทองคำค่ะ กับโค้ชฟ้า Bravo นะคะ ประจำวันพฤหัสบดีที่ 17 กรกฎาคมนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนไปดูทองคำนะคะว่าแล้ววันนี้เราจะเทรดยังไงนะคะ เพราะว่าเมื่อคืนทุบลงมาดีดขึ้นไป โอ้โห ทุกอย่างเกิดขึ้นไวมากนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นอะไรพวกนี้ก็เกิดจากการที่มีข่าวเข้ามาด้วยนะคะ ถ้าเกิดใครไปติดตามเนี่ยน่าจะมีการประกาศบางอย่างแล้วก็รู้สึกว่าน่าจะเป็นการนี่ข่าวนอกตารางด้วยนะคะ เพราะว่าเช็คแล้วในตารางเนี่ยไม่มีเลยนะคะ แต่อยู่ก็มีการประกาศเกี่ยวกับบางอย่างของทางสหรัฐอเมริกานะคะ ทำให้มีการวิ่งแบบหวือหวามากเลยทีเดียว คิดแล้วนะคะเมื่อวานว่ามีโอกาสจะปิดแดงได้นะคะ แต่สุดท้ายก็ดีดปรับตัวขึ้นไปแล้วพุ่งขึ้นไปแบบสุดจริงๆ เอาเป็นว่าลงสุดขึ้นสุดก็คือเมื่อวานนั่นเองนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูค่ะว่าวันนี้เรามีมุมมองในการเทรดยังไงบ้างนะคะ
Boost Camp ครั้งที่ 2 3 วันที่จะเปลี่ยนชีวิตการเทรดสั้นของคุณให้ง่ายขึ้นค่ะ ด้วยกระบวนการที่ออกแบบมาเพื่อยกระดับความเข้าใจในการเทรดสั้น จากสิ่งที่คุณรู้มาในเชิงทฤษฎี สู่กระบวนการคิดที่สามารถนำไปใช้ได้จริงในตลาด และนี่คือสิ่งที่คุณจะได้พบทั้ง 3 วันของ Boost Camp ครั้งนี้ Day 1 เริ่มต้นด้วยการเรียนรู้แก่นแท้ของการเทรดสั้น ในรูปแบบที่ไม่เคยมีที่ไหนสอน เพราะนี่คือกลยุทธ์ที่อาจารย์เต้ยเก็บข้อมูลจริง จากการเทรดในตลาดผ่านประสบการณ์ปั้นพอร์ตจากหลักพันสู่หลักหมื่นล้าน เพื่อให้คุณเข้าใจมากกว่าคำว่าเทคนิค แต่รู้จักวิธีคิดและการวางแผนเทรดในสนามจริง ใน Day 2 ค่ะ คุณจะได้เรียนรู้การอยู่กับตัวเอง และการเข้าใจตัวเองอย่างลึกซึ้งมากขึ้น ผ่านกระบวนการ Ice Bath เครื่องมือที่จะช่วยให้คุณหยุดอยู่กับปัจจุบัน ฝึกสมาธิและสังเกตอารมณ์ของตัวเอง โดยเฉพาะการเทรดสั้น สภาวะจิตใจเนี่ยคือสิ่งที่สำคัญที่สุด มันช่วยให้คุณมีสติ กล้าตัดสินใจ และไม่หลุดจากแผนที่วางเอาไว้ และวันสุดท้ายค่ะ Day ที่ 3 คุณจะได้วางกรอบความคิดใหม่ ให้สอดคล้องกับเป้าหมายของคุณ ได้เรียนรู้การสร้าง mindset ที่แข็งแรง เข้าใจธรรมชาติของการเทรดสั้นอย่างลึกซึ้ง และที่สำคัญคือปรับวิธีคิดที่อยู่เบื้องหลังทุกการตัดสินใจในการเข้าเทรด เพื่อให้คุณเทรดได้อย่างมั่นใจ มีวินัยและไม่หวั่นไหว แม้จะต้องเผชิญกับความผันผวนของตลาด และนอกจากนั้นใน 2 วันแรกนะคะ คุณจะได้เทรดสดไปพร้อมๆกับเรา จะได้เห็นกระบวนการตัดสินใจจากหน้างานจริง ทั้งวิธีคิด การบริหารความเสี่ยง และการจัดการอารมณ์เพื่อให้คุณเข้าใจอย่างถ่องแท้ในทุกขั้นตอน ตั้งแต่การวิเคราะห์ตลาดจนถึงการลงมือปฏิบัติจริง ซึ่งแน่นอนว่าเป็นประสบการณ์ที่หาไม่ได้จากการเรียนรู้ทั่วๆไป แต่คุณสามารถที่จะเรียนรู้แบบใกล้ชิดได้ที่ Boost Camp เท่านั้น เทรดสั้นปั้นกำไร ถ้าเกิดว่าคุณสนใจ มาพบกันนะคะ วันที่ 28 ถึง 30 สิงหาคมนี้ ที่โรงแรม โนโวเทล รังสิต
พาทุกคนมาเริ่มต้นจาก Time Frame Day เลยนะคะ แท่งนี้เลย แท่งที่บอกทุกคนนะคะ ก็คือเมื่อวานเนาะที่บอกว่าเป็นเหตุใช่ไหม จะเห็นว่าแท่งเทียนมีการปิดแท่งเทียนแบบ เขียวนะ มีการปักแบบเขียวปื๊ดขึ้นไปนะคะ แล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ยมีการลูดลงมา ก็คือมีแรงขายตบกลับลงมานะคะ ฟีลแบบมาอยู่ที่เดิมนะคะ ก็ เขียวครึ่งหนึ่งไส้ครึ่งหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดพูดแล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่าปริมาณแรงซื้อยังเยอะกว่าปริมาณแรงขายอยู่ดีเนาะ แต่ว่าลักษณะแบบนี้นะคะ ก็เป็นลักษณะของการที่มีความก้ำกึ่งนั่นเองนะคะ ก็คือไม่ได้แน่นอน ไม่ได้ชัดเจนใดๆนะคะ แต่ถ้าเกิดถามว่าหน้าเทรดไหนได้เปรียบเนี่ย เราก็จะพูดเรื่องเดิมกันเลยนะคะ ไล่จาก Time Frame Week มา Day มาเนี่ย Day ก็พยายามที่จะมีการยก Low ยก High ให้ได้เลยเหมือนกันเนาะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวลองมาดูไส้ในกันหน่อยค่ะว่าเราเนี่ยมีมุมมองยังไงต่อเนาะ อ่ะ ก่อนไปลึกซึ้งกว่านี้ขอพูด ถึง Time Frame Day อีกนิดหนึ่งนะคะ จุดตรงนี้นะคะก็จะเป็นจุด Demand ของ Day นะคะ ที่มีการปรับตัวลงมาเนาะ แต่ปรับตัวลงมาไม่ได้ถึงขนาดนั้น ซึ่งไม่เป็นไรนะคะ บางทีมันก็ไม่ได้ลงมาในทุกๆ Demand เนาะ อาจจะเป็นแนวรับบางอย่างนะคะ ที่อยู่ใน Time Frame ย่อยก็ได้เช่นเดียวกันเนาะ แต่สิ่งสำคัญคือเราจะเห็นว่า 3320 นะคะ ลงมาปิดแท่งเทียนเมื่อวานนะ เมื่อวันก่อนหน้านี้นะคะ แล้วก็เมื่อวานก็ลงมาอีกรอบหนึ่ง แล้วปรับแบบพุ่งเขียวขึ้นไปนะคะ ซึ่งมีประมาณนี้เลย ภาพใหญ่มวลรวมเนี่ย ก็มองว่ายังมีความไซด์เวย์แบบนี้อยู่นะคะ มวลรวมภาพใหญ่เลย เพราะฉะนั้นเวลาใครเทรดแล้วเนี่ยอย่าลืมเก็บกำไรกันด้วยนะคะ ทุกคน อย่างที่บอกว่าไซด์เวย์เนี่ยกว่าจะเลือกทางหรือกว่าจะหลุดไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่งเนี่ย บางทีบวกบวกละไม่เก็บนะคะ ก็มีโอกาสที่จะกลับลงมาชนกันทุนได้อะหรือใครไม่กันทุนก็อาจจะไปในทิศทางอีกทางหนึ่งเลยก็ได้เช่นเดียวกันเนาะอ่ะดูอีกดูอีกนะคะ เมื่อวานเราพูดแล้วว่าชุดตรงเนี้ยให้เป็นต้านแรกนะคะ แล้วสุดท้ายปรับตัวขึ้นมาจริงๆนะคะ อันเนี้ยคือต้านที่2 ฟีลแบบต้าน swing high ถัดๆไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนไปฝึกตีตามได้เลย อันนี้คือเป็นอะไรที่อยากให้ทุกคนไปฝึกมากนะคะ เอาแค่ง่ายๆแบบนี้ก่อนเลยก็ได้นะคะ ก็จะเห็นว่าเมื่อคืนปรับตัวขึ้นมาหาแนวต้าน 3374 3375 แล้วก็ทุบลงไปอีกรอบหนึ่งนะคะ น่าสนใจมาก ไปดูกันต่อดีกว่านะคะ ย่อยไปใน Time Frame 4 ชั่วโมงนะคะ ใน Time Frame 4 ชั่วโมง no ชั่วโมงนะคะ เมื่อวานอยู่แถวนี้เลยนะคะ แล้วก็มี demand ชุดนี้เนาะ ซึ่งไม่ได้ถึงหรอกนะคะ มารับอยู่แถว 3320 นะคะ มีการเดินทางลงมาแบบนี้ ฟึบ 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 มันจะตีลงมาได้ใช่ไหมคะ ขึ้นไปนิดนึง แล้วทุบลงมาอีกรอบหนึ่งนะคะ ตรงเนี้ยมีการติดลักษณะของการติดแนวต้านนะทุกคน แนวต้านแถวนี้แถวนี้นะคะ ทุกคนจำได้ไหมแถวเนี้ยมันจะใกล้ๆกับกรอบโซนที่ตีอยู่ใน time frame ที่เล็กลงด้วยนะคะ ที่วาดไว้ให้ทุกคนเมื่อวานนะคะ สุดท้ายก็ย่อปรับตัวลงต่อนั่นเองนะคะ แล้วก็มีข่าวทุบมาเนาะก็มาหา 3320 อีกรอบหนึ่ง เห็น 4 ชั่วโมงแท่งเขียวนี้ไหมคะ คือทุกอย่างเกิดขึ้นไวมากจริงๆ เดี๋ยวย่อย time frame ไปให้ดูอ่ะขอ 4 ชั่วโมงก่อน 4 ชั่วโมงปัจจุบันต้องบอกว่ากราฟวิ่ง sideway แล้ว นะคะ นี่คือต้าน แล้วนี่ก็คือแนวรับเนี่ยนะคะ หมายความว่าตรงนี้เนี่ยเริ่มวิ่งเป็นกรอบ sideway พักตัวกว้างขึ้นแล้วนะคะ ซึ่งอาจจะใช้เวลาสักระยะหนึ่งเนาะ อาจจะเป็นช่วงกลางวันของวันนี้ก็ได้นะคะ ที่อาจจะวิ่งออกข้างก่อน แล้วค่อยเลือกทางตอนที่ตลาดเปิดในช่วงคืนนี้นะคะ ก็คือ 2 ทุ่มนะคะ เป็นต้นไปเนาะ ซึ่งเดี๋ยวพวกเราจะมีไลฟ์อีกรอบหนึ่งตอนทุ่มหนึ่ง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาอัปเดตแผนใหม่ด้วยกัน ไม่เป็นไรนะคะ ให้ดูก่อนเลยว่าแถวเนี้ยมีการพักตัวออกข้าง มีโอกาสที่จะ ไม่ได้ไปในทิศทางไหนทิศทางหนึ่งขนาดนั้นเนาะ ก็ตั้ง alert ไว้แล้วกันนะคะ ถ้าเกิดว่าภาพมันไม่ได้ชัดมากนะคะ ทีนี้ 4 ชั่วโมง ลองดูซิมีโซนอะไรน่าสนใจบ้าง ก็ต้องบอกว่ามีโซนนี้ค่ะ 4 ชั่วโมง ฟึบ อาจจะกว้างนิดนึงนะ เดี๋ยวค่อยลงไปดู 1 ชั่วโมงว่ามีอะไรน่าสนใจนะคะ ถ้าชุดตรงนี้สามารถนะคะ ที่จะลงมาแล้วมีการยก low ยก high แบบนี้ได้เนี่ย มีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นต่อได้ แต่ให้มอง key สำคัญคือต้านนี้นะ ถ้าขึ้นมาแล้วเกิด สัญญาณการกลับตัวนะคะ คลาสสิกใดๆเนี่ย ก็อาจจะมีการย่อลงต่อ โอเคไหม เพราะว่าตอนนี้อยู่ในช่วง sideway หรืออาจจะลงลึกมาหาแนวรับ 3320 อีกรอบหนึ่ง แล้วกรอบเนี่ยทุกคนร่วม 5,000 จุดนะ เพราะฉะนั้นทุกอย่างนะคะ จะต้องรอ confirm นิดหนึ่งนะคะ รอ confirm นิดหนึ่ง ดูกรอบอีกกว้างมากนะคะ กรอบกว้างมาก อ่ะ ไปดู 1 ชั่วโมงต่อนะคะ 1 ชั่วโมงเดี๋ยวขออนุญาตย่อให้มันแบบ มองเห็นง่ายนะ ก็คือเป็น demand ก้อนนี้นะคะ ซึ่ง demand ก้อนนี้เนี่ย ถ้าเกิดเราพูดว่า demand ก้อนนี้แล้วเนี่ย ทุกคนน่าจะเห็นแหละว่าตรงเนี้ยมันจะมี pattern นะคะ ของ QM แบบนี้ นะคะ แล้วก็มีโอกาสปรับตัวลงมาตรงนี้ได้ เดี๋ยวขอวัดไปด้วยเลยว่าตรงไหนน่าสนใจนะคะ ซึ่งชึบ ขึ้นไป นี้จะอยู่ที่ 61.8 ถึง 78.6 นะคะ อันนี้คือกรอบ QM นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องบอกมันอยู่ในช่วง sideway นะ ถ้าเกิดใครอยากจะรอ confirm แล้ว buy ช่วงตรงเนี้ยได้เหมือนกันเลยนะคะ แต่รอ confirm ก่อน เพราะกรอบมันกว้างจริงๆทุกคน เนี่ยกรอบอยู่แถว 3341 ถึง อันนี้เลย 3342 นะคะ ถึง 3332 อ่ะ 1,000 จุดนะคะ กรอบนี้รอ confirm นะคะ พิจารณาเก็บที่ 11 นะคะ เพราะว่าไม่ได้มีอะไรบ่งบอกว่ามีโอกาสจะไปต่อได้จริงๆขนาดนั้นเนาะ เพราะว่ากราฟวิ่งออกข้างอยู่นะคะ กำไรเราก็เก็บด้วยเนาะ ตรงนี้อะไรก็ได้ที่ใช้ confirm นะคะ PA Classic Divergence Bullish Classic Di QM ใดๆ คือใช้ได้หมด โอเคไหม ซึ่งตรงเนี้ยให้เป้าแรกไว้ก่อน 1 อันนะคะ ส่วนกรอบล่างนะคะ กรอบล่างจะปรับตัวลงมาหาแนวรับอีกรอบหนึ่งจะอยู่แถวๆประมาณ 3335 ถึง 3320 กว้างเหมือนกัน ตรงนี้มีกว้างหมดเลยนะ เพราะว่ามันเป็นกราฟ sideway นะคะทุกคน อ่ะ ถ้ามาแนวนี้นะคะ ทุกคนสามารถพิจารณา buy ได้นะคะ รอ confirm กัน ส่วนถ้าขึ้นมาหาต้านแล้วนะคะ ใครแบ่งเก็บกำไรแล้วอยากจะ run ขึ้นมาจริงๆนะคะ ก็ต้องบอกตรงๆนะว่ามันไม่ได้หมายความว่าจะขึ้นมาทดสอบต้านแล้วลงแบบนี้นะ มันอาจจะ sideway เล็กแบบนี้นะคะ แล้วก็ลงมาตรงนี้ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นอะไรก็เกิดขึ้นได้ เก็บกำไรเถอะ ให้มันหลุดไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่งให้มันชัดก่อน เดี๋ยวค่อยมาว่ากันใหม่นะคะสำหรับ 1 ชั่วโมงอ่ะ อันนี้คือ QM ไปดูเพิ่มหน่อย Time Frame ย่อยมีอะไรบ้าง 30 นาทีนะคะ นี่เลยแท่งที่บอกทุกคนเนาะ ทุกอย่างเกิดขึ้นไวมาก <laughs> นี่เลย นี่ขนาด 5 นาทีนะคะ 5 นาทีนะ อ่ะ ขอดู 5 นาทีหน่อย 5 นาทีตอนนี้ก็ยังไม่ได้เห็นอะไรชัดเนาะทุกคน อาจจะต้องเปิด Indicator RSI หน่อย ซึ่งชุดตรงนี้ ถามว่าเกิด Classic Di ไหมนะคะ ก็ต้องบอกว่าเกิดอยู่นะ นี่เลย Classic Divergence นะคะ กราฟทำ low ต่ำลง RSI ไม่ตามนะคะ ถ้าใครจะรอเอาแบบโอเคหน่อยนะ อ่ะ เนี่ยนะคะทำ high สูงขึ้น แล้ว QM แบบนี้นะคะ หรือใครอยากจะมารอภาพ เอ้ย จะขึ้นจริงไหมนะ รอภาพนี้ดีกว่าได้เหมือนกัน อันนี้ทุกคนสามารถพิจารณาได้เลยนะคะ วันนี้เราจะมาพูดคุยเรื่องมุมมองกันมากกว่าเนาะ นะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวพาทุกคนย่อยไปที่ M1 เลย เมื่อวานที่มันเกิดขึ้นนะคะ ทุกคนดูนะ M1 คือ sideway ออกข้างเล็กน้อยแถวนี้นะคะ แล้วก็บทจะพุ่งก็พุ่งไม่รออะไรทั้งนั้นนะคะ แล้วก็พุ่งยาวยาวยาวไปเลย แล้วก็ทุบลงมา คือทุกอย่างเกิดขึ้นไวมากนะคะ ทุกคน เพราะฉะนั้นก็นั่นแหละ บางทีก็ช่วงนี้ข่าวนอกตารางเยอะเหมือนกันนะคะ ก็อย่าลืมเช็คดีๆค่ะ จริงๆไม่ได้มีอะไรน่ากลัวเท่ากับที่เราสามารถ MM อะไรได้ Money Management Port ดูแลพอร์ตยังไงได้ อันนั้นคือคีย์สำคัญมากกว่านะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้เลยนะคะ ที่อยากจะฝากทุกคนเอาไว้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนรักและก็สนุกกับการเทรดนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่วันนี้ใน Gold Master ตอนเวลา 1 ทุ่มถึง 2 ทุ่มค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
Boost Camp ครั้งที่ 2 3 วันที่จะเปลี่ยนชีวิตการเทรดสั้นของคุณให้ง่ายขึ้นค่ะ ด้วยกระบวนการที่ออกแบบมาเพื่อยกระดับความเข้าใจในการเทรดสั้น จากสิ่งที่คุณรู้มาในเชิงทฤษฎี สู่กระบวนการคิดที่สามารถนำไปใช้ได้จริงในตลาด และนี่คือสิ่งที่คุณจะได้พบทั้ง 3 วันของ Boost Camp ครั้งนี้ Day 1 เริ่มต้นด้วยการเรียนรู้แก่นแท้ของการเทรดสั้น ในรูปแบบที่ไม่เคยมีที่ไหนสอน เพราะนี่คือกลยุทธ์ที่อาจารย์เต้ยเก็บข้อมูลจริง จากการเทรดในตลาดผ่านประสบการณ์ปั้นพอร์ตจากหลักพันสู่หลักหมื่นล้าน เพื่อให้คุณเข้าใจมากกว่าคำว่าเทคนิค แต่รู้จักวิธีคิดและการวางแผนเทรดในสนามจริง ใน Day 2 ค่ะ คุณจะได้เรียนรู้การอยู่กับตัวเอง และการเข้าใจตัวเองอย่างลึกซึ้งมากขึ้น ผ่านกระบวนการ Ice Bath เครื่องมือที่จะช่วยให้คุณหยุดอยู่กับปัจจุบัน ฝึกสมาธิและสังเกตอารมณ์ของตัวเอง โดยเฉพาะการเทรดสั้น สภาวะจิตใจเนี่ยคือสิ่งที่สำคัญที่สุด มันช่วยให้คุณมีสติกล้าตัดสินใจ และไม่หลุดจากแผนที่วางเอาไว้ และวันสุดท้ายค่ะ Day ที่ 3 คุณจะได้วางกรอบความคิดใหม่ ให้สอดคล้องกับเป้าหมายของคุณ ได้เรียนรู้การสร้าง mindset ที่แข็งแรง เข้าใจธรรมชาติของการเทรดสั้นอย่างลึกซึ้ง และที่สำคัญคือปรับวิธีคิดที่อยู่เบื้องหลังทุกการตัดสินใจในการเข้าเทรด เพื่อให้คุณเทรดได้อย่างมั่นใจ มีวินัยและไม่หวั่นไหว แม้จะต้องเผชิญกับความผันผวนของตลาด และนอกจากนั้นใน 2 วันแรกนะคะ คุณจะได้เทรดสดไปพร้อมๆกับเรา จะได้เห็นกระบวนการตัดสินใจจากหน้างานจริง ทั้งวิธีคิด การบริหารความเสี่ยง และการจัดการอารมณ์เพื่อให้คุณเข้าใจอย่างถ่องแท้ในทุกขั้นตอน ตั้งแต่การวิเคราะห์ตลาดจนถึงการลงมือปฏิบัติจริง ซึ่งแน่นอนว่าเป็นประสบการณ์ที่หาไม่ได้จากการเรียนรู้ทั่วๆไป แต่คุณสามารถที่จะเรียนรู้แบบใกล้ชิดได้ที่ Boost Camp เท่านั้น เทรดสั้นปั้นกำไร ถ้าเกิดว่าคุณสนใจมาพบกันนะคะ วันที่ 28 ถึง 30 สิงหาคมนี้ ที่โรงแรม Novotel รังสิต